สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรูบิกสามสามห้วยลงที่เป็นรูบิกสีดำแล้วก็มีสีอยู่ตรงขอบๆนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า ตรงนี้มี สามจุดสี่เจ็ด นะครับก็คือคนที่เล่นรูบิกเร็วที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาหกสิบห้าบาทนะครับแกะมาแล้วก็จะเจอกับตัวรูบิก ก็มีใบ ใบข้างใน เป็นเอ่อสูตรนะคะ เป็นแบบเนี้ย สูตรแผ่วนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวลูกเนี่ย อันนี้ไม่มีแม่เหล็กนะอุ้ยลื่น ลื่นมากเลย นี่ครับรูปร่างก็จะเป็นนี้ เดี๋ยวเรามาดูเฉดสีกันดีกว่า เรามาดูเรื่องของ cutting cutting ประมาณนี้ มาสี่ห้าองศา ห้าองศาไม่ได้ประมาณ สามสิบ สี่สิบองศา เดี๋ยวเรามาลอง เล่นกัน เรามาดูความลื่นกัน ความลื่นก็ มีติดอยู่นิดหน่อยครับเนี่ยจะเป็นอย่าง เนี่ยมันจะมีติดนิดหน่อย แต่ความลื่นก็ใช้ได้เลยอะลื่นมากครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย